I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ช่องมณฑาสไตล์นะคะ วันนี้นะคะพี่มณฑาก็มีเสื้อเชิ้ตนะคะ เกรดพรีเมียม เนื้อผ้าบอกตรงๆนะ ว่าดีมากๆนะคะ มารีวิวให้เพื่อนๆชมกันนะคะ มีกันหลากหลายสีมากมายวันนี้นะคะ เรามารีวิวให้ชมกันนะคะ เป็นเชิ้ตผ่าหน้านะคะ ตลอด คอปกไม่โตมากกำลังสวยนะคะ แขนก็เป็นแขนห้าส่วนเป็นแขนเลยศอกนะคะ ทุกคนค่ะ ความยาวเสื้อนะ ก็โดยประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นิ้ว ขนาดไซส์ก็ มี สี่สิบ สี่สิบสอง แล้วก็ สี่สิบสี่ สวยมากค่ะ รอบนี้นะคะจะเล่นแบบเล่นลายนิดหนึ่งนะคะ คือด้านหลังนะจะใช้เป็นผ้าพื้น ด้านหน้าจะใช้เป็นผ้าลายนะคะทุกคน เป็นผ้าพื้นกับผ้าลายคือเป็นสีที่แมทกันมากๆเลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องห่วงว่าสีมันจะโดดจากกันนะคะ สีสวยค่ะ แล้วก็มีกระเป๋านะคะ ด้านหน้าอีกหนึ่งใบอย่างสวยเลยนะคะ แต่ละสีแต่ละสี ส่วนกระเป๋านะคะ ก็จะใช้เป็นผ้าสีนะคะ แต่งปกก็ใช้ผ้าสีแต่งปกนะคะ สวยงามมากๆจริงๆนะคะ พี่มณฑาชอบเสื้อเชิ้ตรุ่นนี้มากๆ ที่มณฑาโพสต์ขายเป็นประจำนะคะ เป็นเกรดพรีเมียม เป็นเสื้อเชิ้ตที่ชายโค้งไม่เยอะนะคะ เวลาใส่จะสวย แล้วก็มันไม่บานไม่ถ่างนะคะ สวยงามมากๆ เห็นลูกค้าที่รับไปแล้วก็แบบส่วนใหญ่ก็จะมีลูกค้าที่จะ เอ่อ เขาเรียกว่าซื้อซ้ำอะค่ะ ซื้อซ้ำมาบ่อยมากๆค่ะทรงนี้นะคะ รอบนี้ สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ นะคะ สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ นะคะ ลูกค้าขา ถ้าสนใจนะคะ ตัวไหนรีบจับจองเป็นเจ้าของได้เลยนะคะ เพราะว่าสินค้า มีไม่เยอะ สินค้าขายหมดไวมากนะคะ รุ่นนี้พี่มณฑาโพสต์แล้วก็ต้องรีบนะเลยนะคะ ช่วงนี้พี่มณฑาอาจจะไม่ได้ลงไปใน ไลน์นะคะ แต่ว่าลูกค้าสามารถมาแอดไลน์ใน คลิปนี้นะคะ แล้วเข้าไปในไลน์แล้วแคปหน้าจอแล้วทักพี่มณฑามา แล้วพี่มณฑาก็จะส่งไปให้ดูนะคะ เพราะว่าในไลน์ตอนนี้พี่มณฑายังโพสต์ไม่ได้นะคะ ยังโพสต์ไม่ได้เพราะว่าเรายังไม่ได้จ่ายค่า ค่าไลน์เขาพี่มณฑาจ่ายไม่เป็น <laughs> พี่มณฑาจ่ายไม่เป็นค่ะทุกคนสารภาพนะคะ จ่ายไม่เป็นนะคะ จ่ายค่าที่เขาเรียกนะ จ่ายค่าไลน์ไม่เป็นค่ะเลยโพสต์ไม่ได้นะคะ แต่ถ้าลูกค้า add ไลน์แล้วเข้ามาในไลน์แล้วทักมาเลย ส่งรูปมาด้วยว่าอันนี้นะ แบบนี้นะไซส์ลายสีอะไรมาสอบถาม เพิ่มเติมได้จากในไลน์ได้นะคะ ทุกคนพี่มณฑาก็จะอธิบายแล้วก็จะส่งรูปแต่ละรูปไปให้เพื่อนๆชมกันนะคะ ส่วนในคลิปนี้คำอธิบายทุกอย่าง เกี่ยวกับเรื่องเสื้อนะคะ ขนาดไซส์สีราคา ขายยังไง ส่งยังไงติดต่อยังไงนะคะโอนยังไง แบบไหน พี่มณฑาจะใส่ไว้ในคำอธิบายของ รุ่นนี้นะคะ สีแดงเนี่ยสวยมากนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะ แต่ละสีแต่ละสีกันแล้วกันนะคะ ตอนนี้สีแดงสวยมากค่ะทุกคนค่ะ เห็นไหมคะว่าสีมันเหมือนกันนะคะ ขอบก็เล่นสีนะคะ ส่วนปกก็เล่นสีค่ะ อ่าแล้วก็ ด้านหน้านะคะ กระเป๋าก็จะเล่นสีแบบนี้เหมือนกันนะคะ สีแดงสวยมากๆนะคะ เอ่อตัวนี้จะเป็นสีม่วงค่ะ อมม่วงได้เห็นหลังก่อน ได้เห็นหลังก่อนนะคะ มันยังไม่ได้เห็นข้างหน้าเลย ได้เห็นหลังก่อน สวยมากค่ะทุกคน สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ นะคะ เกิดวินทาก็ให้ดูทั้งหน้าทั้งหลัง อ่าให้ดูทั้งหน้าทั้งหลัง เอ่อให้เรียบร้อยนะคะ มันโค้งไม่เยอะ จริงๆ สวยงามจริงๆ สวยงามมากนะคะ นี่ด้านหลังแล้วก็นี่ด้านหน้าค่ะทุกคน มันด้านหลังมาก่อนด้านหน้าเลยนะคะ ทุกคนพี่มณฑาจิ้มผิดหรือไง <laughs> เขาไม่รู้นะคะ นี่ด้านหน้าเป็นแบบนี้เห็นไหมคะ สวยจริงๆ ลายหวานมากค่ะ ตัวนี้ละหวานชื่นใจ หวานเย็นนะคะ อ่า หวานเย็นเลยนะคะ ถ้าชื่นชอบตัวนี้ก็แคปหน้าจอปุ๊บเลยนะคะ แล้วก็ส่งมาในไลน์ แอดนะคะพี่มณฑาขึ้นไลน์ไว้ข้างบนนี้แล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ขึ้นไลน์ไว้ข้างบนนี้แล้วนะคะ หรือว่าอ้าวพี่มณฑากดผิดจริงๆค่ะ ทุกคนค่ะนี่ด้านหลัง <laughs> ด้านหลังอยู่นี่ค่ะ กดซ้ำไปนะคะ ทุกคนค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ คือเอ่อกดภาพซ้ำไปนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะไปกดออกให้นะคะ ทุกคนค่ะ กดออกมันก็จะไม่ตรงกันอีกเนาะก็ไม่ต้องกดหรอกปล่อยมันไปเลยนะคะ สวยงามให้เพื่อนๆดูชัดๆ ที่มณฑาลากยาวแบบนี้ เพราะต้องการให้เพื่อนๆชมกันชัดๆนะคะ แล้วก็สีเขียว เขียวสวยมากเขียวสด แต่ว่าพี่มณฑาอธิบายนิดหนึ่งก่อนนะคะ สีทุกสีในรูปจะสดกว่าของจริงประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ มันจะไม่ได้ไม่ได้แบบว่าสดขนาดนี้นะคะทุกคน นี่ชิ้นหลังก็จะเป็นเขียวแบบนี้นะคะ เรียกเรียกเขียวอะไรดีอะเขียวตองนะคะ เขียวตองสวยมากๆ คนขาวๆผิวขาวๆนะสวยเลย พวกนี้ใส่กับกางเกงขาแบบเดฟๆหน่อยค่ะ กระบอกเล็กกระบอกใหญ่นะคะ ที่เป็นผ้าลินิน ใส่กางเกงขาวได้ทุกตัวเลยค่ะทุกคน หรือว่าเราจะใส่กับสีเชโกหรือสีดำนะคะ สามารถแมทสีได้ไม่ยาก สำหรับตัวนี้นะคะ เป็นสีเหลืองอ่อนนะคะ ตัวนี้เรียกสีเหลืองอ่อนนะคะ สีเหลืองอ่อนๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถนุ่งกางเกงได้หลายสีนะคะ ทุกคนใส่กางเกงออกโทนเขียวขี้มาก็ได้นะคะ พวกนี้เขียวหัวเป็ดก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ สวยงามจริงๆ แล้วก็บอกเลยนะคะ ลูกค้าพี่มณฑาบอกขอบอกเลยพี่มณฑาใส่หลายตัวแล้วนะคะ คือมันสวยมากๆจริงๆ มันนี่ด้านหลังมันก็จะเป็นอ่อนๆ แล้วก็ตัวต่อไปนี่ก็จะเป็นสีไข่อ่ะสีไข่นะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้ก็ขึ้นมาเร็วไปแล้วนะคะ ตัวนี้ก็สวยค่ะ สวยทุกตัว สวยทุกตัวลูกค้าดูตามรูปนะคะ ดูตามรูปเลยนะคะ สวยทุกตัวแต่ละตัวแต่ละตัวนะคะ งานนี้พรีเมียมกันเลยจริงๆนะคะ ราคาก็ไม่แพงค่ะทุกคน ไม่แพงเลยจริงๆค่ะ พี่มณฑาจัดให้นะคะ ลายดอกนะจริงๆมันจะราคาสูงมากๆนะคะ ผ้าแต่อันนี้อะลายดอกนะคะเอ่อข้างหลังเป็นผ้าสีนะคะ ในราคา เจ็ดเก้าศูนย์ นะคะ จัดส่งฟรีกันเลยค่ะ จัดส่งฟรีแบบโอนนะคะ ถ้าไม่โอน เดี๋ยวไปดูรายละเอียดในคำอธิบายนะคะ ว่าจะต้องทำยังไงบ้างนะคะ ทุกคนค่ะสวยงามแบบนี้นะคะ สีนี้สีม่วงนี้ก็สวยนะ หวานหวานนะคะ สีม่วงหวานมากเลยนะคะ ด้านอันนี้อันนี้ไม่ใช่ม่วงแล้วมั้ง เออ นี่ม่วงม่วง <laughs> พี่มันทำหมื่นพี่มันทำหมื่นนะคะ ทุกคนค่ะ ก็ขึ้นภาพ <laughs> อันนี้ก็สวย อันนี้ม่วงเข้มๆหน่อยนะคะ ลายสวยงามมากๆ ขึ้นซ้ำหันหน้าหันหลังไม่ถูก มึน <laughs> มึนมึนเมาเมานะคะ นี่ด้านหลังเห็นไหมคะ ถ้าข้างหน้าเข้มข้างหลังก็จะเข้มนะคะข้างหน้าอ่อนนะคะ ด้านหลังก็จะอ่อนเหมือนเหมือนกันนะคะ ทุกคนค่ะ คือแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นแมทผ้าได้สวยงามมากๆค่ะ เนี่ยใส่กับสีขาว ใส่กับสีดำ ใส่กับสีน้ำตาล ก็ได้นะคะ เป็นทรงกระบอกเล็กๆนะคะ เอาละค่ะทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่มณฑาก็อธิบายมาถึงตอนนี้แล้วก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนี้นะคะ บอกเลยนะคะ ต้องรีบจองเป็นเจ้าของกันเลยนะคะ เพราะว่าสินค้าไม่ได้มีเยอะนะคะ บางสีอาจจะหมดเร็วไปแล้วก็ได้นะคะ กว่าพี่มณฑาจะได้โพสต์นะคะ ทุกคนค่ะ สวยงามมากๆนะคะ อย่าลืมนะคะ จับจองเป็นเจ้าของนะคะ เจ็ดเก้าศูนย์ จัดส่งฟรีแบบโอนนะคะ เอาล่ะค่ะ ถ้าหากชอบนะคะ คลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ที่สำคัญสั่นกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องของเรา วันนี้นะคะ พี่มณฑาต้องขอลาเพื่อนๆนะคะ ไปก่อนนะคะ แล้วเราก็จะมาพบกันใหม่นะคะ ในคลิปต่อๆไปค่ะ บ๊ายบาย